5 4 3 action
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวทำมะพร้าวกันนะครับ
วุ้นมะพร้าว
ก่อน มะพร้าวกันนะครับ ก่อนแรกก็ต้องสีมะพร้าวนะครับ
ครับ เราใช้มะพร้าวกี่ลูก เราใช้มะพร้าวกี่ลูกครับ
สี่เอา
4 ลูกนะครับ เขย่าด้วย
เขย่าเหรอ
ใช่
เขย่ายังไง อะไร อะไร จะได้เรื่อยๆ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ
ขั้นตอนที่2เราทำยังไงครับ
เราต้องเอามะพร้าวออกมาให้หมด
เราต้อง ปอกมะพร้าวเนาะแกะเอาน้ำแยกไว้
ใช่
เอาน้ำแยกไว้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เอาเนื้อ มองกล้องสิครับเอาเนื้อทิ้งแยกไว้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ เอาเนื้อไว้ที่นี้
ใช่
แล้วก็น้ำไว้ที่นี่
ครับ
แล้วก็น้ำไปเดียดทำไมเจ้ามดมาเดินเนี่ย
เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอน
ลุงดูนี่เจ้ามดมาเต้นด้วย
<laughs> เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องเราไปทำอะไรเดี๋ยวตามเราไปดูนะครับ
เอามดลงก่อน
น้ำมะพร้าว4ลูกใช่ไหมครับสตางค์เราต้องใช้ผงวุ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
เราตัดผงวุ้นเนี่ย
ลุงดูรองเท้าให้หัน
เราใส่ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็
จากมะพร้าว4 ลูก
ตัดกันเลย
แล้วตัดทั้งอย่างนี้ครับตัดเฉียง
ตัดใช่ใช่
ๆตัดให้มันขึ้นเจริญขึ้นไป
กระโดดขึ้นไปเหรอ
ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ แล้วมันตัดตรงไปละ
ตัดตรงกะ ใช่แล้ว
เราใส่ผงวุ้นมะพร้าวนะ
ตัด
เราใช้เดี๋ยวลุงตักให้ไอ้ถือไว้1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับสำหรับน้ำ
ขูดเต็มหน้าเลย
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย ขูดเต็มปาก
1 ช้อนผสมเลยใช่ไหมแม่จอย
ลงมาในปากได้เลยน่ะ
ค่ะเอาให้มันละลายเองเออเออ
เอาผง
อันนี้
วุ้นนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่ง
โอ้มันเยอะไป
ลุง
ฮะ
ตะกี้มันพูนไหมคะพูนใช่ไหมเอาอีกนิดหนึ่ง
ใช่ เอาอีกนิดหนึ่งนะเราใช้วิธีแกะเอานะครับ
พอ
ให้มันละลายเองนะ โอเคแล้วก็เก็บไว้
ใช่ มัดไว้
ทิ้งไว้กี่นาที
ลุงขอน้ำว่างหน่อย
ทิ้งไว้กี่นาทีสตางค์ ทิ้งไว้10 นาทีใช่ไหมครับ
ทิ้งไว้ 10 นาทีลุงเอาหนังว่างกันไว้จะมัด
หนังว้องลุงหาหนังว้องก่อนนะอันนี้คือหนังว้องนะครับ นี่คือหนังว้องคนไทยเรียกหนัง ยางรัดใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้เราจะพูดแบบเมียงๆนะครับ
หนูเอลินก็มีเป็นกำลังใจช่วยนะครับ ห้อยขากับแม่จอยนะ เสร็จแล้วเราทิ้งไว้10นาทีแล้วนะแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อแม่จอย
เอาไปต้ม
เอาไปต้มกี่นาที
ให้เดือด ประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ใส่น้ำตาล
หัว
ต้มให้เดือด 5-10 นาทีแล้วก็ใส่น้ำตาลตามความหวานตามใจชอบนะครับ แล้วก็เอา
มะพร้าวใส่
มะพร้าวใส่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันต่อเลยนะครับ อันนี้เราแช่ไว้กี่นาทีแล้วพี่สตางค์
10 นาทีแล้วครับ
แล้วเราเอาไปทำอะไรต่อครับ
เราจะไปต้ม
เอาไปต้มด้วย ไฟแรงไฟกลางไฟอ่อนครับ
น้ำตาลทรายมันจะลงเข้าหลุมนะครับ
เราไปต้มกัน
ให้พูดเลยนี่หันหน้ามา
ต่อไป เราเปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราทำยังไง
ต่อไปเราต้องเอาน้ำมะพร้าวใส่เข้าไปนะครับ
เปิดน้ำมะพร้าวใส่เข้าไปนะครับ
นั่นครับใส่เข้าไปเร็ว จิบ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 
เสร็จแล้วใส่อะไรอีก
ใส่
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่
ใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายข้าวหมูมีอ่ะ
มีกะ
น้ำตาลสีขาวๆน่ะ
แม่ถ้าเราโบในท่านกอกเขาเหรอ ท่านกอกเขาเหรอแม่กอกเขาเหรอ
อ๋อค่ะอุ้ยมีจริงด้วย
ใช่คนก่อนใช้ไฟแรงกลางอ่อนสตางค์
ใช่โอ้ยโอ้ยโดนดิบคอ
น้องระเบียบคอ
โอ้ย
อ้าว
เราต้องคนเป็นน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงยังไม่ได้
อุ้ย
ว่าไงนะครับ
เราต้องคนเป็นน้ำตาลปลาก่อนนะครับแล้วถึงจะใส่น้ำตาลได้
คนเป็นฟันปลาวะคือคนแบบซิกแซกเนี่ย
ใช่
เพื่อไม่ให้อะไรครับ
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
วุ้นนอนก้น
วุ้น นุ่น
ครับ
เล็บ
คนจนน้ำเดือดนะครับ
เดียว ใช่
เดือดเสร็จกี่นาทีแล้วต้มทิ้งไว้ไหม
เดียวเสร็จ
ไม่ต้องทิ้งไว้ค่ะ
แล้วต้มพอน้ำเดือดเสร็จเราเอาน้ำตาลใส่
ใช่
แล้วก็เอาน้ำปลาใส่
ใช่ครับ
นะใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ไม่เราเอาน้ำตาลใส่อย่างเดียวเลยนะ
ใช่
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
ใช่เลยครับ อันนี้ก็เข้าไปด้วย ก่อนแรกเราเอา
เอาเนื้อมะพร้าวใส
เราใส่
่ ให้เนื้อมันสุก
เมนู ลูกนะครับ แล้วก็ คน
ลงไปเลยละไปมันจะเมินไปละ เอาเนื้อมะพร้าวใส่ เอาเนื้อมะพร้าวใส่แล้วก็คนฟันปลาเหมือนเดิม คนนานไหมคุณแม่จอย
ไม่นานค่ะ
ไม่นาน10 นาทีไง
ตักฟองออกนะคะ
ไม่นาน10 นาทีไง
มันจะไม่สวยนะคะ เวลาใส่พิมพ์นะคะ
ลอยไปบ่ได้ลุง
ตักฟองออกด้วยนะ
เล่นไปบ่ได้ อันนี้อย่างอ่ะ เสร็จหรือยังเนี่ย
ยัง ล้างตักฟองออกก่อนถ้าเราเอาใส่แม่พิมพ์เนี่ยเดี๋ยวฟองมันจะอยู่ข้างบน
แม่พิมพ์อะไร
จะไม่ค่อยสวย
ลุงแม่พิมพ์อะไรยัง
ใส่ถาดนะครับใส่ถาด เอาเดี๋ยวเราจะเอาถาดใส่แล้วก็เอา
ค่ะแม่พิมพ์กับที่มันเป็นรูปงูน่ะ
แม่ มาเป็นงัวก็ได้ควายก็ได้
ถ้างั้นเป็นรูป
ต่อไปเราก็ยกมาใส่แม่พิมพ์นะครับ
ทำไมล่ะเอ้ย อ้าวแม่พิมพ์รูปอะไรอ่ะ
โอ้ทีเดียว
สี่เหลี่ยมเหรอ
นี่
สี่เหลี่ยมยาวสิ
คุณพ่อตักฟองออกหน่อยนะคะ
นะ หลังจากนั้นเราก็ตักฟองออกแล้วก็รอให้มันแห้ง รอให้มันเย็นนะครับแล้วมันก็จะแข็งตัว
ตักฟองออก ใช่ไหม
ใช่
ลุง
เอ้า ทำไมน้ำยืดจัง จ้ามันเตอร์บ่อฟองอ่ะ
มา
ชอบฟองอ่ะตอนเวลากินอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
อ่ะชอบฟองก็ไม่ต้องเอาออก
มันชอบเป็นฟองอ่ะ
ถ้างั้นมันต้องเอาออกแล้วลุง
ใช่
มันเป็นฟองอยู่แล้ว
ชอบฟองมัน งั้นเราก็รอให้มันแห้งนะครับรอให้มันเย็นเดี๋ยวเย็นแล้วเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วให้ชะตางเป็นคนชิมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
ไอ้ก็ชอบฟอง ใช่ แล้วถ้ามันรสชาติเปรี้ยวๆนิดหนึ่งล่ะ
เปรี้ยวนิดหนึ่งเราก็บอกว่ามันเปรี้ยวนิดนึงนะ
ยุงมา
เปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าอะไร
ลุงยุงมา
ใช่เปรี้ยวนิดนึงเพราะว่าน้ำมะพร้าวมันเปรี้ยวไง
ใช่
ใช่ไปเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน มันเย็นเนาะ โอเคถ้าเราอยากให้มันเย็นเร็วๆเราทำยังไงครับ
ใช่ เรา
เราก็เอาพัดลมเป่าสิใช่ไหม
ใช่ เราไม่มีพัดลมอ่ะ
ถ้าเราไม่อยากให้พัดลมเป่าเราก็รอให้มันเย็นเองโอเคตอนนี้หน้าหนาวเลยมันก็เย็นละ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เรามาชิมกันนะครับ
ใช่
ตอนนี้เสร็จได้ยัง
เสร็จแล้วใครเก็บ
หามือจิ้ม
ใครกัดไปครึ่งเนี่ย
ไอ้มีคนขโมยเรา สตางค์กระเป๋า
ไม่ใช่ หันให้กับ
เดี๋ยวเราก็จะหั่นนะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเขาเอาใหม่ลองชิมดูก่อนสิ
มันเลยชิม
ลองชิมดูหน่อยสิครับเป็นไงบ้าง อร่อยมากๆเลย อร่อยไหมยกนิ้วหรือเปล่า
อร่อย
โอเค หอมด้วยนะ เสร็จแล้วนะครับวุ้นมะพร้าวเรา เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำอะไรให้เพื่อนชวนติดตามนะครับ สวัสดีครับก่อน
ทำหมูกระทะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับถึงไว้งามๆสวัสดีงามๆกับเห็นไปทั่วโลกสวัสดีครับงามๆวางก่อนวางก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับมันอร่อยจนหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับครับ